วัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน ทุกๆท่านที่ได้มารับชมคลิปเรื่องราวตำนานของหลวงปู่สวงในช่องนี้ ถ้าท่านได้ชมคลิปในช่องนี้หลายๆคลิปจะทำให้ท่านได้รู้เรื่องราวประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะพยายามนำเสนอประวัติเรื่องราวตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงเท่านั้น ผมจึงลงพื้นที่สืบหาประวัติตำนานแท้จริง จากผู้ที่เคยได้พบได้รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สวง จากหลายๆคนจากหลายๆสถานที่ และผมก็ได้คัดกรองแล้วว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ เรื่องไหนที่ผมรู้หรือมีพยานหลักฐานก็จะนำมาลง เรื่องไหนที่เป็นเรื่องราวปรุงแต่ง ผมก็จะไม่นำมาลง คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบไปชมบรรยากาศที่ผู้คนพากันหลั่งไหล ไปหาหลวงปู่สวงตอนท่านมีชีวิตแล้วท่านอยู่ตามกระท่อมต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพและบรรยากาศจริงในตอนนั้น ผมก็ได้วาดภาพจำลองเหตุการณ์ตอนสมัยนั้นมาให้ทุกท่านได้ชม เพราะภาพบรรยากาศที่หลวงปู่อยู่ตามกระท่อมและผู้คนไปหานั้น หลายๆคนไม่เคยได้พบได้เห็นภาพก็จะนึกจินตนาการภาพเหล่านั้นไม่ออก ภาพที่ผมวาดขึ้นมานี้ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเอง แต่เอาภาพที่ผมเคยได้ไปพบเห็นด้วยตา และก็คำบอกเล่าของพี่หนูและกำนันชัยกับอีกหลายๆคน ข้อมูลเหล่านั้นนำมาวาดภาพนี้ ย้อนไปเมื่อช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นผมมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บ้านผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ตอนนั้นผมมีรถพ่วง สิบแปด ล้ออยู่หนึ่งคัน ตัวแม่ทะเบียน แปดศูนย์ห้าหกหนึ่งห้า สุรินทร์ ตัวลูกทะเบียน เจ็ดสี่แปดแปด สุรินทร์ ผมได้นำรถพ่วง สิบแปด ล้อคันนี้ไปวิ่งร่วมกับบริษัทของลูกพี่ คือบริษัทมังกรทองขนส่ง หรือว่าโรงสีมังกรทอง ซึ่งปัจจุบันมีทั้งที่อำเภอปราสาทและอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ในรุ่นนั้นปีนั้นที่ใช้อยู่นะครับ เป็นโนวาซูเปอร์ ซึ่งเป็นรุ่นหลังต่อจากโนวาเด็ด และผมก็มีรถจี๊ปโบราณคันใหญ่ รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองอีกหนึ่งคัน ซึ่งวันหลังผมจะมาเล่าประวัติตำนานรถคันนี้ให้ฟัง เพราะรถคันนี้เคยมีประวัติตำนานวิ่งอยู่ในเขตอำเภอปราสาท เขตอำเภอสังขะ และอำเภอบัวเชษ ไปจนถึงเขตอำเภอภูสิงห์ ซึ่งเป็นพื้นที่หลวงปู่สวงท่านเคยเดินอยู่วันหนึ่ง ผมได้ไปที่บ้านภรรยา ซึ่งอยู่ที่บ้านปราสาทเบง ในเขตอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ผมได้ไปนั่งร่วมวงสนทนากับบรรดาผู้อาวุโสที่จับกลุ่มคุยกัน แล้วก็มีลุงคนหนึ่งในกลุ่มที่นั่งคุยกันนั้นได้เล่าถึงหลวงตาสวง
เมื่อไม่นานมานี้ข้าได้ยินเขาเล่าว่า มีหลวงตาคนหนึ่ง เขาเรียกกันว่าหลวงตาสวง หลวงตาสวงคนนี้ไม่รู้ว่าแกอายุจริงเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดมาคนแต่คนเฒ่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเห็นหลวงตาสวงแล้ว ส่วนคนที่ได้รับฟังเรื่องราว ปัจจุบันก็แก่เฒ่าก็ยังเห็นหลวงตาสวงอยู่ คนที่เคยได้พบหลวงตาสวงก็ตายไปหลายรุ่น แต่หลวงตาสวงก็ยังอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าตาสวงนี้อายุเท่าไหร่ เขาเล่ากันว่าอย่างนั้น และเขายังเล่าต่ออีกว่า หลวงตาสวงผู้นี้ให้หวยแม่น ทำให้มีผู้คนมากมายหลายคนพากันเดินทางไปหาหลวงตาสวงผู้นี้ แต่หลวงตาสวงนี้เขาว่าแกจะเหมือนคนบ้าสติไม่เต็ม แต่งตัวก็บางครั้งก็เหมือนพระบางครั้งก็นุ่งห่มขาวเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ และหลวงตาสวงแกก็ไม่ได้อยู่วัด หรือว่าไม่ได้อยู่บ้าน แต่แกชอบเดินอยู่ตามกระท่อมเถียงนาของชาวนา แล้วแต่แกจะไปเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เมื่อผมได้ยินคุณลุงท่านนั้นเล่า ผมก็ได้สอบถามลุงคนนั้นว่า หลวงตาสวงที่ว่านี้อยู่ที่ไหนบ้านอะไร เพราะถ้ามีโอกาสผมจะลองไปหาดูสักครั้ง เพราะว่าผมทำอาชีพด้านรถเดินทางตลอด ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ ผมรู้พื้นที่ค่อนข้างจะละเอียด เพราะว่าตอนผมอายุ สิบแปด ปี ผมเคยอยู่กับหน่วยหนังเร่เจ้าดังของจังหวัดสุรินทร์ คือนันทวันภาพยนตร์ ในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำให้ผมมีโอกาสได้ไปตามงานพิธีต่างๆ ในเขตสามจังหวัดนี้ ตลอดระยะเวลา สองปีกว่าที่ผมอยู่นันทวันภาพยนตร์ เมื่อผมได้ยินเรื่องราวของหลวงตาสวงแล้ว ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากไปพบ อยากไปเห็นหลวงตาสวงสักครั้ง ที่ผมอยากไปพบหลวงตาสวงนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องเลขเรื่องหวย แต่ผมชอบเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องอภินิหาร เรื่องลี้ลับ เมื่อผมกลับมาบ้านที่อำเภอปราสาท ผมก็ได้เล่าเรื่องหลวงตาสวงให้กำนันจิวซึ่งเป็นญาติกันฟัง ผมได้ชวนกำนันจิวไปหาหลวงตาสวงด้วยกัน เพราะกำนันจิวก็ชอบซื้อหวยและแกชอบเรื่องอภินิหารเรื่องเหนือโลก และแกเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้คน กำนันจิวเป็นกำนันตำบลปรือ และเป็นเจ้าของปั๊มปตท.นิคม ตำบลปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ กำนันจิวเป็นพ่อของหมอแอ หรือว่านายตำรวจหญิงคนดัง กำนันจิวมรณะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ตามที่หมอดูท่านทำนายทายทักเอาไว้ หลวงปู่สวงก็ได้ต่ออายุให้กำนันจิว แต่สิ่งที่ต่ออายุนั้นไปไม่ถึงกำนันจิว เหมือนดังคำที่ว่าบุญมีแต่กรรมบัง หรือจะเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิตว่าชีวิตของท่านเขากำหนดมาเพียงเท่านี้ ทำให้วัตถุมงคลที่หลวงปู่สวงต่ออายุกำนันจิวอีกหกปีไปไม่ถึงมือท่าน ด้วยเหตุที่น้องชายแกที่เฝ้าไข้อยู่ ไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วเอาเรื่องนี้ไปรายงานลูกเมียกำนันจิวในทางลบ ทำให้ลูกเมียกำนันจิวเข้าใจผิด เมื่อผมไปขอพบท่านเพื่อจะมอบสิ่งนี้ให้ เขาไม่ให้ผมเข้าไปพบ ครับ ผมได้อธิบายข้อมูลของผมและเรื่องราวของผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทุกท่านได้มีข้อมูลและเข้าใจเรื่องราวต่างๆ อย่างเช่น ผมเคยบอกว่าผมเดินทางไปในทุกพื้นที่ บางคนก็จะแย้งคนอะไรจะเดินทางไปทุกพื้นที่ แต่เมื่อได้รู้อาชีพหน้าที่การงานที่ผมเคยทำแล้วท่านจะเข้าใจ เมื่อผมและกำนันจิวได้เดินทางจากอำเภอปราสาทไปบ้านละลมซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ถึงบ้านละลม ผมก็ได้สอบถามชาวบ้านว่าจะไปพบหลวงตาสวงได้ที่ไหน ชาวบ้านละลมก็ได้บอกเส้นทางบอกให้ผมเลี้ยวขวาไปตามทางลูกรังที่จะไปบ้านจบก และไปถามหาบ้านลุงตรงป้าเน็ตที่บ้านจบก เพราะหลวงตาสวงท่านเคยอยู่บ้านนี้ เขาน่าจะรู้ว่าตอนนี้หลวงตาสวงนั้นอยู่แถวไหน และถ้าระหว่างเดินทางไป ถ้าเห็นรถจอดหรือมีผู้คนเยอะๆ นั่นแหละหลวงปู่สวงน่าจะอยู่ตรงนั้น เมื่อผมเดินทางออกจากบ้านละลมไปทางทิศตะวันตกได้ประมาณ ห้า กิโล ก็พบว่าตรงกลางทุ่งนามีรถจอดอยู่มากมายหลายสิบคัน ประหนึ่งว่า ตรงจุดบริเวณนั้น มีงานพิธีกรรมหรือว่ามีมหรสพเช่นกันตรึมหรือหมอลำบริเวณที่รถจอดอยู่ไม่ค่อยมีผู้คนอยู่เลย และรถบางคันก็มีลักษณะว่าเพิ่งมาถึงเพราะเห็นผู้คนกำลังลงจากรถที่นั่งมาคันนั้นแต่เมื่อผมเหลือบมองไปทางซ้ายมือห่างจากถนนไปประมาณสามร้อยเมตรก็เห็นผู้คนมากมายอยู่เต็มท้องทุ่งนา ผมและกำนันจิวจึงจอดรถ แล้วก็เดินจากจุดที่จอดรถอยู่ลัดทุ่งนาไปหาจุดที่มีผู้คนอยู่อยู่เยอะๆตรงกลางทุ่งนาและคาดว่าหลวงปู่สวงท่านน่าจะอยู่ที่นี่ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านละลมที่พวกผมจอดรถถามเส้นทางก่อนจะมาถึงที่นี่เมื่อผมสองคนเดินไปถึงบริเวณใกล้ๆกระท่อม ก็สังเกตเห็นชาวบ้านทั้งผู้ชายและผู้หญิงประมาณสองร้อยกว่าคน และมีพระสงฆ์หลายรูป ผมสังเกตว่าผู้คนที่มาส่วนมากจะอายุประมาณสามสิบปีขึ้นไปและผู้คนส่วนมากก็จะนั่งอยู่โดยบางคนก็ปูเสื่อบางคนก็นั่งกับ ตอสั่งข้าวที่เกี่ยวแล้วนั่งทับบางคนก็นั่งบนคันนามีส่วนน้อยที่ยืนและบางคนก็กำลังเดินมาแล้วผมก็ได้ถามชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆผมว่าเขามาทำอะไรมากมายขนาดนี้และชายคนนั้นก็ตอบว่า
อ๋อ พวกผมพากันมาขอหวยมาเอาหวยกับหลวงตาสวงนะครับ
ผมก็ถามต่อไปว่า ไหนพระรูปไหนคือหลวงตาสวงเพราะผมเห็นมีพระสงฆ์หลายรูปเลยไม่รู้ว่าพระรูปไหนคือหลวงตาสวง ที่ผู้คนร่ำลือกัน
อ๋อ พระที่นั่งอยู่บนกระท่อมนั่นแหละครับหลวงตาสวง
ชายคนนั้นตอบและยังชี้มือไปที่กระท่อม เมื่อผมมองตามมือที่เขาชี้ ก็เริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดภาพตรงหน้าที่ห่างไปประมาณสี่มีพระชรารูปหนึ่งนั่งอยู่บนกระท่อม ข้างต้นไม้ใหญ่ และมีพระสงฆ์หลายรูปอยู่ในบริเวณนั้นมีพระสองสามรูป กำลังยืนจับยืนดูว่าวตัวหนึ่งอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ข้างกระท่อมส่วนข้างๆกระท่อมที่มีหลวงตาสวงนั่งอยู่ด้านบนก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังยืนเกาะข้างๆกระท่อมเพื่อให้พระอีกรูปหนึ่งถ่ายรูปให้ทำให้ผมนึกถึงกล้องถ่ายรูปของตัวเองที่ไม่ได้นำติดมาด้วยเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปต่างๆเก็บเอาไว้ผมยืนสำรวจมองไปทั่วๆบริเวณกระท่อมก็เห็นบางคนกำลังกินขนมจีนที่แม่ค้าเอามาขายบางคนก็กำลังซื้อไอติมและเมื่อผมมองไปที่ถนนบัดนี้ก็มีรถพึ่งมาถึงและมีคนหลายคนอยู่บนรถ ผู้คนที่มาก็จับกลุ่มนั่งคุยกัน แต่สายตาส่วนมากจะมองไปที่กระท่อมที่หลวงตาสวงนั่งอยู่ บางคนก็จับกลุ่มนั่งกินอาหารที่ห่อใส่ปิ่นโตหิ้วมากินที่นี่ แล้วก็ผมเห็นชายคนหนึ่งกำลังหาบน้ำมา ไม่รู้หาบมาจากตรงไหน และมีกลุ่มคนผู้หญิงที่นั่งกำลังจัดเตรียมเหมือนจะถวายหลวงตาสวงรูปเดียว เพราะเห็นจัดสำรับกับข้าวเพียงสำรับเดียว แต่มีพระหลายรูปอยู่ในบริเวณนั้น แสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้หญิงที่กำลังจัดสำรับกับข้าวนั้น ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกับพระสงฆ์ที่มาหลายๆรูปนั้น แสดงให้เห็นว่าพระก็มาส่วนพระผู้คนก็ต่างคนต่างมา ผมก็เลยถามชายคนข้างๆคนเดิมว่า พระสงฆ์ที่มากันหลายรูปนี้มาจากไหน เพราะแถวๆนี้ผมก็มองดูไม่เห็นมีวัดอยู่แถวนี้เลย ชายคนนั้นก็ตอบว่า
พระเหล่านี้มาจากไหนบ้างผมก็ไม่รู้ครับ ผมมาสองสามครั้งแล้วก็เห็นพระมีพระมาตลอดเลยครับ พระบางรูปผมก็เห็นมากับญาติโยม พระบางหลายๆรูปก็มากันเองครับ ที่ผมเห็นครับ
ผมก็ถามต่อไปว่า แล้วพระเหล่านี้เขามาทำพิธีอะไรสวดอะไรเหรอ
พระที่มานี่ก็ไม่ได้มาสวดมาทำพิธีอะไรหรอกครับ ก็มาเห็นถ่ายรูปแล้วก็คอยเอาหวยเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับ
ผมก็ถามชายคนเดิมว่า แล้วที่มานี้มาเอาหวยกับหลวงตาสวงแบบไหนท่านบอกหรือว่าอะไรอย่างไร แล้วได้เลขหรือยังตอนนี้ ชายคนนั้นก็ตอบว่า
อ๋อพวกเราที่มาเอาเลขก็มาคอยนั่งดูว่าหลวงตาสวงจะหยิบจับอะไรหรือว่าทำอะไรที่ตีเป็นเลขได้ ท่านไม่ได้เขียนเลขให้นะครับ พอใครเห็นหลวงตาสวงทำอะไรที่ตีเป็นเลขได้ก็จะบอกต่อๆกันได้เลขแล้วก็พากันกลับไปทั้งหมดแหละครับ
ผมก็ถามต่อไปว่า แล้วงวดที่แล้วได้เลขอะไร ชายคนนั้นก็ตอบผมว่า
อ๋องวดที่แล้วได้สองหนึ่งครับหลวงตาสวงเอ่อ
ผมก็ถามต่อไปอีกว่า แล้วหลวงตาสวงทำอย่างไรถึงได้ตีได้เลขสองหนึ่ง
อ๋อวันนั้นมียายคนหนึ่งเอาของไปถวายหลวงตาสวง อยู่ๆหลวงตาสวงนั่ง เห็นไข่ซองแล้วก็เห็นกระโดท่าน ก็เลยตีเป็นซองหนึ่งครับไข่ซองกระดอหนึ่งก็เลยตีเป็นซองหนึ่งครับ เลขล่างออกซองหนึ่งเลขบนซองตัวออกแปดแปดบางคนเขาก็ได้แปดแปดด้วยเพราะว่าปวงกระดอภาษาเขมรก็ปวงก็แปดแปดซองซองไข่ก็เลยตีแปดแปดครับบางคนก็ได้ด้วยครับ
ผมก็ถามว่าแล้ววันนี้หลวงตาสวงท่านทำอะไรตีเป็นเลขได้หรือยังครับ แล้วอีกนานไหมถึงจะได้เลข
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะได้ตอนไหนตอนนี้หลวงตาสวงยังไม่ทำอะไรที่ให้ตีเป็นเลขยังไม่มีใครบอกอะไรเลยครับตอนนี้ และไม่รู้เมื่อไรจะได้ครับ
กำนันจิวที่ยืนมองและฟังผม คุยกับชาวบ้านเมื่อท่านได้ยินแบบนั้นท่านก็เลยบอกผมว่า
แบบนี้เรากลับกันก่อนดีกว่าเพราะไม่รู้ว่า จะได้เลขตอนไหน แล้วผู้คนก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่ตอนคนน้อยๆดีกว่า
กำนันจิวซึ่งเป็นเจ้าของรถที่มาวันนี้พูดแบบนั้นผมก็ไม่กล้าขัดท่านก็เลยพากันกลับโดยไม่ได้เข้าไปกราบหลวงปู่สวงเลยในครั้งนั้น และนั่นก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมได้มีโอกาสไปพบและเห็นหลวงตาสวง หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ไปหาท่านอีกเลยจนเห็นเขาขึ้นป้ายตรงสี่แยกปราสาทว่าหลวงตาสวงได้มรณภาพหรือว่าละสังขารแล้วเมื่อปีสี่สามหลังจากผมกับกำนันจิวได้ออกจากกระท่อมที่หลวงตาสวงอยู่ ผมก็ได้พากันไปที่บ้าน ลุงตงป้าเน็ตก็ไปเห็นลายมือที่ท่านเขียนอยู่เต็มฝาผนังของบ้านแต่ข้างบนบ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จอยู่เฉพาะด้านล่างเท่านั้นเมื่อได้ชมลายมือที่หลวงตาสวงเขียนตามฝาผนังบ้านหรือตามเสาบ้านแล้วพวกผมกับกำนันจิวก็พากันเดินทางกลับอำเภอปราสาท ครับนี่คือภาพที่หลวงปู่สวงท่านนั่งอยู่บนกระท่อม แล้วข้างฝาก็มีตัวหนังสือสีดำซึ่งน่าจะเขียนด้วยถ่านเมื่อผมขยายภาพให้เห็นตัวหนังสือชัดๆผมก็ถึงบางอ้อ ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ข้างฝานั้นเขียนว่าห้ามพระสงฆ์ขอหวยจากหลวงปู่ นี่ก็เป็นหลักฐานแสดงว่าตอนหลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่และอยู่ตามกระท่อมมีพระสงฆ์มาขอหวยจากหลวงปู่สวงมากมายจนมีคนเขียน ข้อความห้ามเอาไว้ที่ข้างฝากระท่อมแบบนี้ เรื่องพระสงฆ์มาขอหวยมาเอาหวยจากหลวงปู่สวงนี้ผมได้ยินมาตลอดไม่ว่าจะพี่หนู หรือว่าอาจารย์สาโรธหรือว่ากำนันชัยก็พูดตรงกัน ว่าบรรดาพระที่มาล้วนมาขอหวยเหมือนกันทั้งสิ้น แต่ผมไม่เคยคิดว่าจะมีพระมามากมายขนาดที่ว่ามีคนทนไม่ไหวจนต้องเขียนตัวหนังสือห้ามพระขอหวยจากหลวงปู่สวงแบบนี้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตรงข้ามกับที่มีการเล่าขานอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็โปรดกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน